ถามว่าเราจะดูข้อมูลหลังต่างๆอยู่ที่ไหน เรามีที่เว็บไซต์สำนักงานกคศครับ เราจะมีคลิปวิดีโอ การแนะนำต่างๆ มีอินโฟกราฟิก มีดาวน์โหลดคู่มือหลักเกณฑ์นะครับ มีตอบคำถามต่างๆ ซึ่งประเด็นต่างๆเนี่ยท่านสามารถศึกษาได้จากเว็บไซต์สำนักงานกคศในเรื่องของระบบสารสนเทศนะครับ อันนี้จะมีครบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคู่มือหรือคลิปวิดีโอการสาธิตอะไรต่างๆ นั่นเองนะครับ ผมตรงส่วนนี้นะครับผมก็ ขอให้เรียนให้ทราบว่าคุณครูนั้นแม้ว่าจะยื่นคำร้องขอย้ายได้ภายในวันที่3ถึงวันที่ 31 นะครับ แต่ผมขอแนะนำว่าควรจะยื่นก่อนล่วงหน้า ก็คือเพื่อให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ตรวจสอบ เขตได้ตรวจสอบ และได้มีโอกาสแก้ไขคำร้องขอย้ายนั่นเอง ถ้าอย่างช้านะไม่ควรจะวันสุดท้ายเลยครับ อาจจะก่อนสัก 2-3 วัน เพื่อให้มีโอกาสได้กลับไปแก้ไขเอกสารข้อมูลที่ยังไม่ครบถ้วนหรือไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ท่านผอ.ชัยคุณมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผมขอบคุณครับ ด้วยระยะเวลานะครับ <laughs> ท่านหัวหน้า ชัชวาลก็ได้ให้